สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม SF นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ถามผมเข้ามาว่า อยากได้ปืนให้ตัวสำรองก็จะตัวสำรองก็คือเพื่อนๆเล่น 2 ID ใช่ไหมจะมีตัวหลักและตัวรองใช่ไหมครับผมเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ 2 รหัสนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำนะว่า เราจะเอาของใน My ARENA ตัวหลักให้ตัวรองยังไงนะครับผมก็มีวิธีอยู่ 2 วิธีนะ เดี๋ยวก็จะมาสอนสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะ คนที่ทำเป็นก็อาจจะรู้ไปแล้วนะครับผม อันนี้คือภารกิจประจำวันนะครับผมเพื่อนๆก็เติม 50 บาท สมมติถ้าเพื่อนๆเติม 50 บาทไปเพื่อนๆก็มารับตรงนี้นะผม ถ้ารับเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งมาใน My ARENA นะ เดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปเลยใน My ARENA ให้เพื่อนๆดู อย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆ ถ้าเราจะเอาปืนถ้าเราจะเอาระเบิด M67 เนี่ยให้ตัวสำรองหรือตัวหลักเราก็แค่กดใช้นะเพื่อนๆเนี่ยถ้าจะเอา AK หรือ P90 อย่างนี้ เราก็กดใช้ไปเลย ถ้าเราแต่อันนี้คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะ ถ้าเรากดยืนยันปุ๊บมันจะเข้าตัวที่เราเล่นปัจจุบันนี้นะเพื่อนๆ คือเราต้องเชื่อมต่อก่อนนะทำไปตาม step เนี่ย ตรงนี้นะเพื่อนเนี่ยกดคำว่าเชื่อมต่อเนี่ยเราก็กดคำว่าเชื่อมต่ออีกทีนะครับผม แล้วเราก็ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะเพื่อน พอเพื่อนๆใส่รหัสอะไรเรียบร้อยนะ มันก็จะเด้งเป็น 2 อัน เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเลยนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย คือผมก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยนะ อันนี้คือ ID หลักผมก็ข้อประมาณนี้ ถ้าใส่ปุ๊บมันจะเป็น 2 ID อย่างนี้นะเพื่อนนะ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อปืนใน My ARENA มาเลยนะเพื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ มันใส่ได้แค่ 2 รหัสเท่านั้นนะเพื่อนมันจะใส่ 3 รหัสไม่ได้นะครับผม ต้องเล่น 2 รหัสเท่านั้นนะ ต้องเลือกรหัสดีๆ เนี่ย มันจะมีสูตรคือเรามาใส่โค้ด อันดับแรกคือ step แรกคือใส่โค้ดนะเพื่อนเราไปก๊อปโค้ดอะไรยาวๆมาแล้วก็กดถัดไปนะผมก็จะได้ปืนอย่างเช่นปืน P90 นะครับผมเนี่ยผมก็ได้จัด FN มา FN สีดำนะเพื่อนมานะ ถ้ากดใช้ปุ๊บเพื่อนๆลองดูนะ ถ้ากดใช้ P90 ผมจะเลือกให้ตัวสำรองผมนะ มันจะมี 2 รหัสให้เลือกนะ มันจะบอกว่าจะใส่รหัสสำรองหรือหลักนะ เพื่อนๆก็เลือกไปเลยนะครับผมว่าจะใส่สำรอง ถ้าเล่นสำรองก็จะเอาปืนสำรองเนี่ยให้สำรองอย่างเช่น ผมซื้อ FN มาเนี่ยนะเพื่อนผมซื้อ FN มาปุ๊บผมจะมาขายก็ได้เนี่ย ผมก็จะตั้งราคาขายนะ มันตั้งไว้เท่าไหร่ 12 บาท แต่ถ้าเราจะขาย 12 บาทตามราคาปุ๊บมันก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมไป 2 บาทนะเหลือ 10 บาท โอ้โหโคตรโคตรน้อยเนี่ย ถ้าผมกดใช้นะเพื่อนกดใช้ก็จะประมาณนี้นะมันจะมีให้เลือกนะ มันไม่ขึ้นนะเพื่อน ผมจะเอาให้ตัวรองละกัน FN กระบอกนี้นะ ผมซื้อมา 20 บาทนะผมก็จะเอาตัวนี้ให้สำรองเลยแล้วกันนะเนี่ยมันก็จะได้ว่ารหัสตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่นะเพื่อนปุ๊บนะมันก็เด้งไปแล้ว ก็เข้าตัวสำรองเราที่เรียบร้อยนะ ก็กดเชื่อมต่ออะไรให้เรียบร้อยนะ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่ถามผมเข้ามาแบบเยอะมากนะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมเพื่อนๆถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ